เจอผีโพงที่เกาะร้าง ฉันกับเพื่อนมีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาว ที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก เราซื้อแพ็กเกจที่พัก รวมอาหารได้ถูกเพราะเป็นช่วง low season ซื้อกันไว้ข้ามปีราคาจะถูกมาก เราไปกัน6คนค่ะ เพื่อนของฉันมีตาล ขิง ส้มนัน และตัวดิฉัน อีกหนึ่งคือเพื่อนสาวของพวกเรา ดังเดิมเธอชื่ออะไรไม่รู้ แต่เธอบอกพวกเราว่าชื่อซูซี่ เมื่อได้เวลาออกเดินทาง ถึงเวลาที่จะต้องออกทริปกันสักที หลังจากซื้อที่พักทริปดำน้ำและอาหารไว้นานข้ามปี พวกเรานั่งรถตู้ออกจากกรุงเทพไปที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก หลังจากนั้นก็รอเวลาให้รถสองแถวออก เพื่อไปส่งพวกเราที่ท่าเรือ คนขับขอรอรับลูกค้าเพิ่ม เนื่องจากพวกเรามากันแค่6คน ตอนนั้นเวลาตี 4กว่า จนกระทั่งเวลา6โมงเช้า ก็มีรถทัวร์มาจอดที่สถานี มีผู้โดยสารต้องการไปเกาะอีก2คน รถโดยสารจึงออก ต้องบอกก่อนค่ะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน นักท่องเที่ยวจะน้อย จึงมีคนข้ามเกาะไปน้อยเช่นกัน ดิฉันอดคิดไม่ได้ว่า หากพวกเราไปกันแค่2คน และมีอีก2คนมาเพิ่มตอน6โมงเช้า รถโดยสารจะออกเลยไหม หรือต้องรอต่อไป แต่ก็ช่างเถอะค่ะ ไหนๆรถโดยสารก็ออกมาแล้ว เมื่อมาถึงท่าเรือ รถโดยสารไม่ได้ส่งเราที่ท่าเรือโดยตรง กลับส่งพวกเราไว้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีอยู่หลายๆร้าน ก็เป็นเรื่องที่ดี ตอนนั้นเวลา7โมงเช้า พวกเราจึงถือโอกาสนั่งพักกินอาหารเช้ากัน และเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ร้านอาหารแห่งนี้มีตั๋วเรือขายด้วย เราซื้อตั๋วเรือข้ามเกาะ แม่ค้าบอกอีกชั่วโมงหนึ่งเรือถึงจะออก เรานั่งรอจนกระทั่ง มีรถบริการรับฟรีไปที่ท่าเรือ คือระยะทางจากร้านอาหารไปยังท่าเรือ ก็ประมาณ 500-600 เมตร ดีที่วันนั้นฝนไม่ตก แต่ท้องฟ้าอึมครึมทั้งวันก็เท่านั้น โดยรวมอากาศดีมากๆ เมื่อเรือไปถึงเกาะ ก็มีรถสองแถวคันสีขาวจอดรอรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว คืนแรกเราพักผ่อนที่โรงแรมกันตามปกติ ในเช้าวันต่อมา เราไปดำน้ำดูปะการังโดยเรือสปีดโบ๊ท วันนั้นไป4เกาะ แต่ตอนขากลับ เราเห็นเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ไม่ไกล จากเกาะที่พวกเราพักอาศัยอยู่มากนัก แต่ก็ไม่ได้ใกล้สักทีเดียว ฉันเลยถามเด็กเรือไปว่าเกาะนั้นคือเกาะอะไร และมีคนอยู่ไหม เด็กเรือตอบไม่มีชื่อ เป็นเกาะร้าง ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาพักอาศัยแต่นานมาแล้ว และเนื่องจากบุกรุกเขตอุทยานจึงโดนจับได้ จำต้องย้ายออกไป ฉันและเพื่อนๆเห็นเกาะนั้นแล้วก็อยากไปเหยียบ อยากเดินไปสำรวจ เพราะมีหาดทรายโขดหิน หาดทรายไม่ได้ขาวมากมายแต่มันสะอาดและเป็นธรรมชาติ เพราะไม่มีเรือลำไหน พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปเดิน ไปดำดูปะการังน้ำตื้นในเกาะนั้นเลย ข้อมูลนี้เด็กเรือบอกพวกเรามาเอง พอคำพูดหนึ่งของเด็กเรือพูดขึ้นว่า เคยมีฝรั่งพายเรือคายักมาที่นี่สัก 2-3 ชั่วโมง ก็กลับกัน ฉันแปลกใจเลยถามไปว่า พายเรือคายักมาที่เกาะแห่งนี้ได้หรือ เด็กเรือตอบว่าได้ ต้องดูตอนน้ำขึ้นน้ำลง แต่ฉันไม่เข้าใจนักเรื่องนี้ และวันต่อมาความคิดของพวกเราทั้งหกก็ตรงกัน เพราะวันที่สองที่เกาะแห่งนั้น เราไม่ได้มีกิจกรรมอะไร จึงชวนกันไปเช่าเรือคายัก แล้วพายเรือไปที่เกาะร้างแห่งนั้น เพราะกิจกรรมผาดโผน adventure พวกเราชอบกันทุกคนอยู่แล้ว หลังจากกินอาหารเช้าที่ทางโรงแรม ได้จัดเตรียมไว้ให้ เป็นอาหารบุฟเฟ่ American breakfast เราทั้งหกก็ตัดสินใจ เช่าเรือคายักเต็มวัน โดยพวกเราเช่าคายัก3 ลำ ลำละ750 บาท พวกเรารับปากว่าจะมาถึงก่อนพระอาทิตย์ตก ถึงแม้พนักงานจะบอกพวกเราไปว่า เช่าได้ถึง5 โมงเย็นก็ตาม แต่พวกเราตอบไปว่าอาจเลทหรือช้า ด้วยเพราะยังไม่เคยพายเรือคายักไปไกลขนาดนั้น พวกเราพายคายักไปถึงเกาะก็ทุลักทุเลพอควร พวกเราเตรียมซื้ออาหารเครื่องดื่มมาถึงแค่ตอนเที่ยง เราไปถึงเกาะร้างแห่งนั้น ก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่า ไปถึงก็เกือบๆ 11 โมงเช้า แต่ขอบอกเลยว่า เกาะแห่งนั้นมันเงียบมาก ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย พวกเราเห็นเพียงปูทะเลและแมลงที่ทราย เราเดินเที่ยวชมต้นไม้ในเกาะซึ่งเดินเข้าไปไม่ลึกมาก แต่ไม่นาน จู่ๆท้องฟ้ายามหน้าฝนก็ทำพิษ เมฆก้อนมหึมาค่อยๆเคลื่อนตัว เมฆดำมืดและขนาดกว้าง มองดูดำสุดลูกหูลูกตา ฝนจะตกใหญ่แน่แบบนั้น และคงจะหลายชั่วโมงด้วย ถ้าจะรีบพายคายักออกจากเกาะแห่งนั้น ก็คงจะไม่ทันแน่ เพราะพนักงานบอกว่า ขากลับจะพายเรือกลับยาก เพราะจะโต้คลื่น คือน้ำทะเลจะขึ้น ทำให้พายเรือคายักได้ยากขึ้น พวกเราเลยหาที่หลบฝนและที่กินข้าวกัน กินข้าวยังไม่ทันอิ่ม ฝนก็กระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่ว พวกเรานั่งพักที่เพิงพักเก่าๆ เป็นขนำเล็กๆ มีทรุดโทรมและหักเป็นบางส่วน เช่นบันไดประตู แต่โชคดีที่หลังคายังดี แม้ฝนจะตกหนักดังซ่าซ่าอยู่หลายชั่วโมง แต่ฝนก็ไม่ได้สาดเข้ามาในขนำกระท่อมหลังเก่าแห่งนั้น ฝนตกนานแล้วอากาศเริ่มหนาวเย็น เวลาตอนนั้นก็บ่ายแก่ๆแล้ว ไม่นานก็คงมืดค่ำ พวกเราทั้งหกปรึกษากัน เราจะเอายังไงกันดี ขิงเอ่ยถามขึ้น จะกลับไปก็ไม่ได้ฟ้าก็มืดคลื่นก็แรงขนาดนี้ ฉันออกความเห็น อ๋อ เดี๋ยวมืดค่ำพนักงานก็ตามหาเราเองแหละ เราเช่าเรือคายักของโรงแรม เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเรายังไม่กลับ เสียงซูซี่เพื่อนสาวของฉันพูด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตก ฝนที่นี่ตกดีเหลือเกิน ตกตั้งแต่เที่ยงกว่าๆ จนตอนนั้นเป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็น ซึ่งรอบๆก็มืดแล้ว เพราะฝนตกหนักมาก บรรยากาศมืดครึ้มตั้งแต่ยังไม่5 โมง ตอนนั้นพวกเราทุกคนเริ่มหิวข้าวกันแล้ว เพื่อนบางคนมีร้องไห้ เพราะทั้งหิวทั้งกลัว และฝนก็ยังตกหนักอยู่ มีช่วงที่ฝนตกเบาๆ และฝนตกหนักสลับกันไป ไฟฉายไฟแช็กพวกเราก็ไม่ได้เอาไปด้วย เพราะไม่คาดคิดว่าจะมาติดเกาะร้างแบบนี้ ตาลและขิงร้องไห้ เพราะทั้งหนาวทั้งหิวและทั้งมืด พวกเราจะอยู่กันหลายคน แต่เกาะร้างเล็กๆแห่งนี้พวกเราไม่คุ้นเคยเลย ซูซี่กดโทรศัพท์ จะโทรไปที่โรงแรมเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณโทรศัพท์ที่เกาะแห่งนั้นไม่มีเลย ไม่สามารถโทรออกได้ ฟ้าก็ร้องเสียงดัง บางครั้งก็มีฟ้าผ่า จึงใช้โทรศัพท์นานไม่ได้ เมื่อรู้ว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ พวกเราจึงปิดเครื่องกัน เพราะเสียงฟ้าผ่าแรงๆ หากอยู่ที่โรงแรม อยู่ในอาคารที่ได้มาตรฐานก็คงไม่น่ากลัวแบบนี้ แต่นี่เป็นขนำกระท่อมเล็กๆ ที่ผนังบางส่วนมันไม่ต่างอะไรกับอยู่กลางแจ้ง พวกเรานั่งกันในกระท่อม6 คน ก็เต็มกระท่อมพอดี นี่ยังไม่ได้ล้มตัวลงนอนด้วยซ้ำ บรรยากาศมันวังเวง เหมือนพวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในป่า เกาะแห่งนี้ไม่มีคนอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่นอกจากชายหาดก็เป็นป่าทั้งหมด พวกเรานั่งปลอบใจกัน จนกระทั่งเวลา2 ทุ่มกว่า ฝนตกเบาลง ซูซี่จึงชวนฉันเดินไปดูที่หน้าหาด เผื่อมีพนักงานโรงแรมมาจอดเรือรอ เราสองคนเดินฝ่าสายฝนออกไป เดินจากขนำไปหน้าหาดประมาณ300 เมตร แต่ด้วยความมืดและบรรยากาศ มันเหมือนเดินไกลมาก เสียงคลื่นดังมากจนกลบเสียงฝนไปหมด บรรยากาศตอนนั้นเริ่มมีอึ่งอ่างร้อง และอีกเสียงน่าจะเป็นเขียด ร้องกันระงมในป่า แต่พอเดินมาใกล้ถึงหน้าชายหาดเท่านั้นแหละ เสียงคลื่นกลบทุกเสียงไปจนหมด ไฟส่องนำทางไม่มี แต่โชคดีที่ฟ้าแลบบ้างเป็นระยะ ทำให้พวกเราพอมองเห็นเส้นทางได้ เมื่อเดินอีกไม่กี่เมตรก็จะถึงหน้าหาดแล้ว เราสองคนเดินฝ่าป่าหญ้ารกสูงเท่าเอว แต่มีช่องทางคนเดินประจำอยู่ มองเห็นคลื่นสูงมาก คลื่นทะเลสูง2 เมตรได้ ลักษณะคลื่นที่สูงเช่นนี้ พวกเราใจหายเลย เรือคงไม่กล้าออกจากฝั่งมาที่เกาะแห่งนี้แน่ ไม่ต้องกลัวหรอกเธอ ถึงคลื่นจะสูงแต่เกาะที่นี่ก็ไม่ได้ไกล เดี๋ยวพวกเขาก็จะออกตามหาเราเองแหละ คงจะรอให้คลื่นเล็กกว่านี้สักหน่อย ใจเย็นๆนะ เสียงซูซี่พูด แต่ฉันจับสังเกตเสียงซูซี่ได้ว่ามันสั่นเครือ แต่เธอยังพยายามปลอบใจ แต่แล้วพวกเราก็เห็นแสงไฟอยู่ไม่ไกลจากชายหาดนัก บริเวณนั้นเป็นทุ่งหญ้าสั้นๆจึงเห็นได้ชัด เราทั้งสองยิ้มอย่างดีใจ ซูซี่มีปฏิกิริยาที่ไวมาก เธอวิ่งไปทางแสงนั้น ฉันกำลังจะวิ่งตามไป แต่ฟ้าก็แลบ สว่างจ้าไปทั่วบริเวณ มันสว่างอยู่สัก3 วินาที ฉันเห็นร่างของคนคนเดียวที่ยืนอยู่ เป็นชาย เขายืนหันข้างให้พวกเรา ชายคนนั้น เขาไม่ได้ถือไฟฉาย หรือไฟหม้อแบตคาดที่หัวเลย แต่ใบหน้าของชายคนนั้นมันน่ากลัวมาก จมูกของเขามีขนาดใหญ่โตกว่าปกติ และมีแสงสว่างที่ใบหน้า ซูซี่หยุดจากการวิ่งเป็นเดิน ฉันวิ่งตามจนทันซูซี่ ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย เราอยู่ตรงนี้ค่ะ เสียงซูซี่ตะโกนเสียงดังฟังชัด อีกไม่เกิน20 เมตร พวกเราก็จะถึงตัวชายคนนั้นแล้ว ฉันจับแขนซูซี่เพื่อห้ามไม่ให้เธอส่งเสียง เพราะฉันรู้สึกว่าชายคนนั้นดูแปลกๆ และน่ากลัวพิลึก แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เมื่อสิ้นเสียงพูดของซูซี่ เพื่อนสาว ชายคนนั้นก็หันหน้ามา เป็นจังหวะเดียวกันกับฟ้าแลบลงมาอีก ซูซี่กรีดร้องเสียงดังด้วยความตกใจ ใบหน้าชายคนนั้นหันกลับมา ส่วนฉันใจหายวาบ จมูกชายคนนั้นใหญ่โต คล้ายบวมแดงและมีแสงสว่างออกมาทางจมูก ไม่แน่ใจว่าแสงออกมาจากรูจมูกหรือว่าสันจมูก ดวงตาของชายคนนั้นกลมโตกว่าปกติ เขาแสยะปาก ฟันนั้นแหลมคมมากและยาวกว่าปกติ ชายคนนั้นกำลังเคลื่อนไหว ในขณะเดียวกันฉันก็กระชากแขนซูซี่ วิ่งหนีไปที่กระท่อม เมื่อฉันหันมองชายคนนั้นระหว่างวิ่ง เพราะหวาดกลัวมาก กลัวว่ามันจะวิ่งตามมาทัน แต่แล้วชายคนนั้น ที่ฉันรู้แล้วว่าตอนนั้นคือผีโพง มันวิ่งไปอีกหนึ่งทิศทาง เขาก็คงตกใจพวกเราเหมือนกัน แต่เห็นแบบนั้นแล้ว ฉันก็ไม่ไว้ใจ ยังไงก็ต้องไปให้ถึงกระท่อมให้เร็วที่สุด เราทั้งสองจูงแขนกันวิ่งไม่มีใครทิ้งใคร จนกระทั่งถึงกระท่อม ถึงประตูกระท่อมจะพังไปแล้ว แต่ก็ขอขึ้นไปอยู่ข้างบนจะอุ่นใจกว่า ฉันและซูซี่ร้องไห้เพราะกลัวมาก เล่าเรื่องเจอผีโพงให้ทุกคนฟัง แต่แล้วไม่นาน เสียงวิ่งรอบๆกระท่อมก็ดังขึ้น ขิงแหวกช่องเล็กๆที่ข้างฝาเพื่อดู เพราะฝาผนังกระท่อมไม่แข็งแรง ขิงเห็นผีโพงมีแสงที่จมูกกำลังวิ่งรอบกระท่อม ขิงเห็นดังนั้นก็ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ตอนนั้นเราทุกคนกลัวจนน้ำตาไหล เพราะกลัวจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่เกาะแห่งนั้น เสียงวิ่งยังไม่ยอมหยุด ผีโพงยังวิ่งรอบๆกระท่อม แต่ไม่เข้าใกล้พวกเรามาก ส้มตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมา เปิดเครื่อง ยกหูโทรศัพท์โทรหาโรงแรม มือไม้สั่น โชคดีที่ตอนนั้นพอมีสัญญาณอยู่บ้าง จึงคุยเสียงขาดขาด แต่ก็พอคุยกันรู้เรื่อง ทางโรงแรมบอกว่าจะเอาสปีดโบ๊ทมารับพวกเรา แต่ขอให้รออีกสัก2 ชั่วโมง รอคลื่นทะเลสงบมากกว่านี้ แต่ส้มทั้งพูดทั้งร้องไห้ บอกให้มารับเดี๋ยวนั้น เพราะพวกเราเจอผีโพง และผีโพงก็วิ่งรอบกระท่อมอยู่ ทางโรงแรมจึงตอบตกลงจะออกมารับเลย แต่เมื่อส้มพูดจบก็วางสาย เสียงวิ่งมันห่างออกไปเรื่อยๆ สงสัยคงรู้ว่าจะมีคนมารับ ผีโพงจึงวิ่งหนีหายไป แต่พวกเราก็ยังไม่ไว้ใจนัก กลัวว่าผีโพงจะกลับมาอีก จึงนั่งรออย่างหวาดผวา และส่องดูผีโพงเป็นระยะ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดอยู่นอกกระท่อมแล้ว เวลาผ่านไปประมาณ 20 นาที แต่มันนานมากสำหรับพวกเรา เราก็ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องเรียก มารับแล้วครับ เสียงชายสองคนตะโกนเรียกให้พวกเราออกจากกระท่อม เพราะพวกเขามารับแล้ว ตอนนั้นคลื่นก็ยังสูงอยู่ แต่เบาบางลงมาก พนักงานสองคนใช้เรือสปีดโบ๊ทขนาดใหญ่ มารับพวกเรา เพราะคลื่นสูงต้องใช้เรือลำใหญ่ ขนาด2 เครื่องยนต์ พนักงานทั้งสองช่วยกันแบกเรือคายักของพวกเราขึ้นเรือ หลังจากนั้นก็หยิบเสื้อชูชีพให้พวกเราใส่ แต่แปลก เด็กเรือสองคนที่มารับบอกว่า ตอนขากลับ คลื่นแทบจะเป็นปกติ ขับสปีดโบ๊ทเพียง5 นาทีก็ถึง แต่ตอนขามาคลื่นสูงมาก ขับเรือประมาณ10 นาที และพวกเขาบอกพวกเราว่า ทั้งสองไม่ใช่พนักงานโรงแรม แต่ทางโรงแรมจ้างเหมาเรือให้มารับ ทั้งสองเป็นเด็กเรือที่บริษัทดำน้ำแห่งหนึ่ง ที่มีท่าเรือส่วนตัวอยู่หน้าหาดอยู่แล้ว จึงมารับพวกเราได้เร็วขนาดนี้ และแล้วพวกเราก็ถึงโรงแรมโดยปลอดภัย พวกเราขอบคุณเด็กเรือ และรู้สึกซาบซึ้ง ที่พวกเขาเสี่ยงขับเรือมารับ และขอบคุณโรงแรมที่อุตส่าห์เหมาเรือออกไปรับพวกเรา ทั้งๆที่คลื่นสูงมาก แต่ถึงทริปนั้น พวกเราจะต้องจ่ายค่าเหมาเรือสปีดโบ๊ทเพื่อไปรับพวกเราที่เกาะร้างเอง แต่พวกเราก็เต็มใจจ่าย และประทับใจในการให้บริการที่โรงแรมแห่งนี้มาก ขอบคุณที่รับฟังค่ะ